โรคระบบทางเดินหายใจค่ะก็ประกอบด้วยกลุ่มของโรคที่เป็นความผิดปกติในเนื้อปอด แล้วก็ความผิดปกติที่หลอดลม โดยที่เวลาที่เกิดโควิดเนี่ยมันจะเกิดปัญหาของการอักเสบที่เนื้อปอดเป็นหลัก มันจะไม่ได้เกี่ยวกับหลอดลม แต่ถ้าเรามีพื้นฐานของโรคที่เกี่ยวกับหลอดลมเนี่ยพอเรามีไวรัสเข้าไปกระตุ้นก็จะทำให้เกิดการกำเริบของหลอดลมขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นโควิดเองก็มีผลทั้งในเนื้อปอดเองนะคะแล้วก็ทำให้เกิดการกำเริบของโรคในหลอดลมด้วย จะเห็นชัดเจนเลยค่ะในผู้เป็นโรคปอดแต่ว่าสูงอายุเนี่ยนะคะจะมีความรุนแรงมากกว่าเพราะเบสิกพื้นฐานนะคะตัวเนื้อปอดก็ไม่ดีใช่ไหมคะร่วมกับพอสูงอายุขึ้นเนี่ยการตอบสนองต่อการรักษามันจะช้ากว่าอยู่แล้วตามธรรมชาติ เกิดปัญหาทีก็จะรุนแรงกว่านะคะ จะเห็นว่าคนที่ได้รับวัคซีนนะคะถึงจะสูงอายุมีโรคปอดนะคะโดยรวมก็จะผ่านความรุนแรงนั้นได้ดีกว่ากลุ่มที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนนี้ชัดเจนค่ะถ้าไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยมันจบที่อาจจะถึงเสียชีวิตได้นะคะแต่ถ้าฉีดวัคซีนเนี่ยอาจจะมีปัญหาแค่อ่อนเพลียไม่สบายเนื้อสบายตัวแต่เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ เรายังไงก็ต้องดูแลตัวเองนะคะการมีระยะห่างการปิดแมสนะคะอันนี้สำคัญนะคะการสร้างเสริมภูมิตัวเองให้แข็งแรงเช่นการออกกำลังกายการทานอาหารที่ครบหมู่แบบนี้ค่ะก็เป็นส่วนสำคัญนะคะสิ่งที่ไม่ดีก็ไม่เอาเข้าร่างกายนะคะบุหรี่เหล้าพวกนี้ค่ะเลี่ยงได้ก็จะมีประโยชน์กับร่างกายทั้งระบบนะคะคนที่มีโรคของปอดอยู่ก็เช่นใช้ยากลุ่มของยาสูดยาพ่นนะคะในแง่ของถุงลมโป่งพองหรือว่าหอบหืดอย่างเงี้ยนะคะก็แนะนำว่าอย่าไปหยุดยาให้ใช้ยาต่อเนื่องต่อไป วัคซีนเข็มกระตุ้นลดโอกาสติดเชื้อลดโอกาสเสียชีวิตค่ะ